นอกจากการปราศัยโจมตีความเคลื่อนไหวของรัฐบาลและกลุ่มนปช.อย่างต่อเนื่อง นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.ยังปราศัยยืนยันถึงกรณีที่แกนนำนปช.ระบุว่ามีกลุ่มอำมาตย์สมคบกับกปปส.ร่วมกันล้มรัฐบาล โดยระบุว่าหากคำกล่าวอ้างดังกล่าว อ้างถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานองคมนตรี ขอยืนยันว่าไม่เคยเกี่ยวข้องและไม่เคยพูดคุยส่วนตัวกับพลเอกเปรมจึงถือว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นการใส่ร้ายกปปส.และมีเป้าหมายโจมตีพลเอกเปรม ส่วนท่าทีของนปช.นางธิดาถาวรเศรษฐ์แกนนำนปช.กล่าวยืนยันถึงการเคลื่อนไหวของนปช.ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามข้อหาของคำข้อกล่าวหาของหลายฝ่าย โดยเฉพาะกรณีการปราศัยของแกนนำที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกดินแดน โดยระบุว่าเป็นเพียงการปราศัยระดมความเห็นที่ไม่จำเป็นต้องนำมาใช้จริง ส่วนเหตุยิงบ้านพัก2แกนนำนปช.นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.ก็เปิดเผยนะคะว่าการยิงบ้านพักในหมู่บ้านวิสตาพาร์ควัชรพลเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาของวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีการใช้อาวุธสงครามกราดยิงเข้ามาแต่ว่ากระสุนพลาดไปถูกบ้านข้างเคียงได้รับความเสียหาย แต่ไม่มีผู้ใดบาดเจ็บ โดยคืนที่เกิดเหตุภรรยาของนายจตุพรก็อยู่ในบ้านพักด้วยเบื้องต้นตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว และคาดว่าอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุอาจจะเป็นปืนอาก้าหรือ M16 ส่วนกรณียิงบ้านพักของนายนิสิตสินทุไพรแกนนำนปช.ซึ่งอยู่หมู่บ้านติดกันย่านสายไหม เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ จากการตรวจสอบของตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุใช้เครื่องยิงลูกระเบิด M79 ยิงเข้าใส่บ้านพัก แต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายเพราะว่ากระสุนพลาดเป้าไปถูกบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง2หลังค่ะ